สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีเพื่อนๆ นานา นักตกปลาทุกคนทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็เจอกันที่หมายเขื่อนปากมูลเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้บรรยากาศช่วงแปดโมงนะครับ ก็ วันนี้น้ำนิ่งนะครับผม ก็จะพาไปตามล่าชะโดครอกนะครับ ช่วงนี้ก็จะหาครอกเป็นหลักนะครับผม เพราะว่าตีจรช่วงนี้มันไม่ค่อยกัดนะครับ มันไม่ค่อยมี ต้องรอให้น้ำลดลง ถึงจะ ตีจรได้นะครับ วันนี้ก็กะว่าจะเลาะลงไปฝั่งโน้นนะครับ ก็ไปติดตามรับชมครับผม ว่าจะหมานหรือเปล่า จะเจอหรือเปล่า ก่อนไปรับชมก็ฝาก เพื่อนๆนานาท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม และก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดเวลา มีคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็ไปกันเลยครับผม เมื่อกี้เจอแล้วนะครับ อยู่ข้างเรือเลยครับ มองไม่เห็นมันยังไม่ขึ้นนะครับก็พายเรือมา มาถึง อยู่เห็นอยู่ข้างๆเรือนะครับเมื่อกี้ รอดูครับ แจก ไม่กัด เปลี่ยนเป็นเขียด เขียดบัวนะครับ เขียด บ้านผมเรียกเขียดปักฉิกนะครับ เขียดบักฉิกเขียดฉิก หาจับเอาตอนกลางคืนมันอยู่ ตามริมน้ำนะครับ กัดแล้วครับ ไม่ต้องกลัวมันขาดแล้วครับ เพราะว่าเป็นสลิงนะครับ โน่น ไม่ยอม โน่นครับ ดูครับ น้ำใสๆนะครับ มาแล้วครับ ไม่กัดเหยื่อปลอม กัดเขียดแช่เย็น สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีเพื่อนๆนานา นักตกปลาทุกคนทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็ พบกับผมคนฝั่งมูลนะครับ คนฝั่งมูล Fishing Thailand นะครับผม ช่องตกปลาเล็กๆนะครับผม วันนี้ก็พามาตามล่าชะโดคลอกนะครับ ช่วงนี้ก็จะหาคลอกเป็นหลักนะครับผมเพราะช่วงนี้น้ำเยอะตีจรมันไม่มีตัวกัดนะครับ ก็ข้ามฝั่งมาฝั่งตรงข้ามหมู่บ้านนะครับ มาหมายแรกก็เจอแล้วครับ ก็จัดมาหนึ่งแต้มครับ เป็นชะโด ครับ ตัวนี้ เดี๋ยวกันนะครับ ตัวนี้ไซส์ประมาณ สามโลนะครับ ก็ตี ตัวแรกก็ ทีแรกก็ตีเหยื่อ เด็กตกปลายลายนะครับหลายไม้อยู่แต่มันไม่กัดนะครับผม ก็เลยเปลี่ยนเป็นเหยื่อเขียดจิกหรือว่าเขียดบัวนะครับ ก็ตีใส่ สี่ห้าไม้ครับ ก็กัด ก็สุดยอดครับ ก็ฝากติดตาม ด้วยนะครับผม สำหรับนานาท่านใดที่เข้ามารับชมก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมจะได้ไม่พลาดเวลามีคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ ก็หลังจากที่ไม่ได้มาหลายวันนะครับ เพราะว่าติดงานศพแล้วก็ต่อเนื่องเป็นงานบุญประจำปีนะครับผม งาน ที่บ้านก็เป็นอีสานเรียกงานพระเวทนะครับ งานบุญพระเวท แห่พระเวสสันดรนะครับผม งานบุญมหาชาตินะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับผม